ใต้บ่าวอีสาน channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในสวนทุเรียนพ่อนายเสิงสางค่ะ ปีนบันไดเผื่อที่จะขึ้นไปตัดยอด ยอดอะไรนะ
หยอดเรียนเห็นไหม
อ๋อหยอดเรียนที่มันตายอยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ
ตายข้างใน นี่ครับ
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะแบบเนี้ย แบบเนี้ย
ใบมันเป็นลา ลาจุดสนิมจุดสาลาย มันจะมาช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนนี่ต้องป้องกันดีๆครับฉีดยาลาไว้แต่ก็มีหลายต้นอยู่ที่มันดี
หลุดเลย แล้วจะรักษายังไงต่อไปอะคะเนี่ย
เพราะว่า แต่กิ่งช่วย
เดี๋ยวมารอลุ้นอี
แต่กิ่งออกที่ว่า
พี สองนะคะทุกคน ว่าจะรอดไหมจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าหนอนเจาะต้นหมดแล้วไปค่ะ เราไปดูกันว่าวันนี้พี่บอมทำอะไร ทำไรอะวันนี้ ฮะ
ตัดยอดยอดมันตาย
หยอดไรอะ
ยอดเรียน
นี่ค่ะ กำลังปีนบันไดเผื่อที่จะขึ้นไปตัดยอด ยอดอะไรนะ
ยอดเรียนเห็นไหม
อ๋อหยอดเรียนที่มันตายอยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ
มันตายข้างในมั้ง
เห็นไหมคะ มันจะมียอดทุเรียนที่ตายอยู่ตรงนั้น ตัดเลย
กายกับโค้มพรม
เออ กรรไกรใช้ดีจริง ตัดเลยค่ะ
นี่
นายเอามาเลยที่ทำไมต้องตัดตัดใส่ ลงมาก่อนเลย
อ่ะ
ลงมาก่อน
อ่ะ
ทิ้งลงมาเลย มามา
ตายไม่แห
วันนี้บรรยากาศในสวนอากาศดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามพี่บอมกันว่าทุเรียนเนี่ยตอนเนี้ยทำไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ทุเรียนจะออกอีกทีหนึ่งเดือนไหน รอบไหนนะคะ
ครับน้องนี้น่ะ นี่บอก ที่มันแห้งเลยเนาะ มันมีทั้งกิ่งดีกิ่งแห้ง นี่ส่วนใหญ่มันจะโดนหนอน นี่หนอนหนอนเจาะนี่เห็นเนาะ หนอนเจาะมันจะเปาะแบบนี้
อืมไหนดูช้าๆค่ะช้าๆ
พวกหนอน หนอน มันจะเป็นมันจะเป็นรูหนอนอยู่นี่
มันมีอีกอันหนึ่งที่ชัดกว่านี้
รูหนอน นี่ไงนี่ไงตอนแรกมันจะอยู่แบบนี้ นี่ไงมันจะอยู่แบบนี้อยู่อย่างที่ เห็นไหม เห็นเป็นรูไหม
เห็น
ซองรูนี่อันนี้คือรูหนอน มันจะ
รูหนอนเจาะ
มันจะกินข้างใน
มีพ่นอะไรไหม
ปลายมันจะแห้ง กิ่งมันจะแห้งเห็นไหมข้างในมันจะเป็นสีน้ำตาลเลยนี่แสดงว่ายอนมันตาย แต่ข้างล่างก็ยังดีอยู่มีส่วนดีอยู่ก็ต้องตัด ไว้เพื่อไม่ให้มันลาม เดี๋ยวหนอนไม่ไปวางไข่ มาดู สถานการณ์ทั่วๆไป
นี่นี่นี่ใบใบมาดูใบก่อนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมใบถึงเป็นแบบนี้
มันเป็นเชื้อรา มันเป็นเชื้อรา ต้อง พ่นยารานี่เห็นไหมราใบจุดก็มีนี่ ทั้งราทั้งเพี้ย อันนี้ก็เพี้ย ไฟกับเพี้ยจักจั่น ใบมันจะเป็นแบบนี้ครับ
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะแบบเนี้ยแบบเนี้ย
งอง ใบมันเป็นรา ราจุดสนิมจุดสาลาย มันจะมาช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนนี่ต้องป้องกันดีๆครับฉีดยาลาไว้แต่ก็มีหลายต้นอยู่ที่มันดีนี่ฮะแผ่นๆมีทั้งดีบ้างเสียบ้าง ปะปนกันไป นี่ ถ้าใบสมบูรณ์มันจะเป็นแบบนี้ไม่มีเชื้อราใบจะสะอาด ไม่มีแมลงใบจะใหญ่แบบนี้ อันนี้คือใบที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนใบไม่สมบูรณ์นี่มันต่างต่างกันเลยนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ยอดนี่ ราก็เป็น แมงก็เป็นนี่ครับใบมันจะห่อเข้าแบบนี้ครับ อันนี้ เป็นราใบติดเลยนี่ใบมันจะติดมีสปอร์มีเส้นใยนี่ จะใบติดเข้าแบบนี้ อันนี้เป็นด้วงเจาะนี่นอนนอนเจาะต้นเห็นไหมนี่ อันนี้มาเจาะเกือบรอบแล้ว นอนเจาะ
ตายไหมเนี่ย
ไม่แน่เห็นไหมมันแตกใหม่อยู่นี่มันแตกใหม่ทิ้งไว้ก่อน เฮ้ย
ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายยังไม่ตายแผลมันจะ ค่อยๆสมานกัน
อืม นี่นะคะหนอนเจาะนะคะ
เห็นแล้วต้องรีบ จัดการไม่งั้นต้องฉีดยาหนอน
บางต้นก็หนอนเยอะนะจะบอกให้หนอนอย่างใหญ่เลยเป็นด้วงอะ
ฝั่งนู้นทุเรียนเล็ก ตอนนี้กำลังทำใบอยู่นะครับอันนี้ใบหนึ่ง อันนี้ฝังเข็มต้นที่ป่วย เราก็ฝังเข็มไว้นะ
วายทุเรียนฉีดยา ทุเรียนโดนฉีดยา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะแบบนี้
ฝังเข็มครับการฝังเข็ม ใส่ฟอสอีทิลอลูมิเนียมเข้าไปเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับลามขึ้นต้น
แต่ต้นนี้มันจะรอดไหมเนี่ย เท่าที่ดู
ทรงทรง ทรงทรง แต่ก็มีปลูกต้นใหม่ ข้างอยู่ นะครับ ดีก็ปล่อยให้ตายเฉยๆครับต้องรักษาไว้
ลองรักษาดูก่อนใช่ปะ
ใช่อันนี้ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งดูยังไงอะใครจะไปรู้ ต้องให้ข้อมูลความรู้ด้วยสิ
ใบออกมานี่ไหมครับ ใบหนึ่งชุดใบนี้ครับ จริงๆมันจะมีตาใบ แทงออกมาเยอะอยู่ครับ ถ้าเราเก็บใบดีๆเราจะได้ใบหนาใบเยอะแต่ถ้าเราแบบ รักษาแมงไม่ดีแมงมันจะกินใบอ่อนแล้วใบอ่อนมันจะร่วง นี่ มันจะร่วงแบบนี้ใบอ่อนนี่ มันม้วนอย่างนี้เพียจักจั่น นะครับ ตามพื้นเต็มเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แมนหมดเลยนี่แมนหมดเลย ใบอ่อนร่วงแบบนี้นี่ ต้อง จัดการพ่นยา พ่นไปแล้วเมื่อเมื่อวาน ฝุ่นแปลงหน่อย เห็นไหม ท้องฟ้าแจ่มใส ภาพรวมก็ถือว่า นี่เห็นไหมนี่เห็นชัดเจนเลยนี่พวกเพี้ยมันกินนี่เห็นไหมนี่ ใบมันจะไม่ใหญ่ถ้าโดนเพี้ยไฟ เห็นไหมนี่ เส้นกลางใบมันจะดำๆนี่ นี่อันนี้จะดำ เพี้ยไฟกิน นี่ครับแล้วมันมันจะหลุดมันจะ หลุด อันนี้ก็เพี้ย
อันนี้เป็นปัญหาสำหรับชาวสวนใช่ไหม
ใช่อันนี้เพี้ย
ปัญหาในการทำใบเหรอหรือยังไง
ใช่จักจั่นจักจั่นฝอยมันระบาดช่วงนี้ ขอบใบมันจะไหม้ใบมันจะโค้งงอใบไม่ใหญ่ แต่ตัวนี้ไม่เห็นตัวมัน เพราะว่า เราจัดการมันไปแล้ว
แล้วมันจะกลับมาอีกไหมเนี่ย
วงจรชีวิตมันมันอยู่ที่สี่สิบแปดวัน ถ้ามันมีไข่มันก็ฟักไข่ เราต้องคุมทั้งไข่แล้วก็คุมทั้งตัวแม่มัน ใบมันจะบใหญ่อย่างสิใบมันจะน้อย
แล้วมีผลอะไรอ่ะมีผลอะไรต่อการแบบทำทุเรียนนะมันจะทำไม่ติดเหรอหรือไง
ใบมันจะไม่สมบูรณ์เพราะว่าใบมันเล็กนี่พื้นที่
ถ้าใบไม่สมบูรณ์ก็ไม่สามารถทำได้มีลูกได้ เหรอ
มีได้แต่มันเลี้ยงลูกไม่เก่ง
อ๋อถ้าใบสมบูรณ์คือต้นทุเรียนมันก็จะสมบูรณ์ไปหมดว่างั้นเถอะ
ใช่ ใบ ใบสมบูรณ์นี่มันจะ ปรุงอาหารได้เยอะนี่เห็นไหมเห็นไหมพวกนี้ไหม มันจะมีพื้นที่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุเรียนมันกินอาหารทางใบเหรอ
พื้นที่ ใช่ ใบเหมือน โรงครัวเหมือนแม่ครัวมาปรุงอาหารนี่ครับที่เห็นดำๆนี่คือคลอโรฟิลล์นะครับ เมื่อมันกระทบกับแสงแดดนะครับ มันจะปรุงอาหารแล้วก็ไปเลี้ยงต้นเลี้ยงส่วนของลำต้นนะครับ
อื ม
ถ้าใบแค่นี้มันก็ปรุงอาหารได้ได้น้อย
อืม
นะครับ
ก็แสดงว่าใบที่ดี ใบที่ไม่มีโรคไม่มีแมลงกินน่ะ
ใช่
จะส่งผลให้ต้นทุเรียนสามารถ
สมบูรณ์
นำอาหารไปเลี้ยงต้นได้สมบูรณ์พร้อมที่จะ
ครับ ทำให้ต้นแข็งแรงต้นใหญ่
มีลูกถูกปะเออ
มีดอก มาดูต้นที่มีดอกกัน
เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
มาดูต้นที่มีดอกกัน พี่น้อง แต่ต้องเอาออกเพราะว่า ใบมันบ่สมบูรณ์ ทำไมต้องรูดออกเหรอ เผื่อมีคำถาม พี่น้องนี่นะ เห็นใบแบบนี้ไหม
โอ้โห
คิดว่าเกิดจากอะไร
สาหัส
คิดว่าเกิดจากอะไร
ดูสิคะ สาหัสเลยปะนี่
เจ้าคิดว่าเกิดจากอะไร ให้เดา
I don't know
นี่ เจ้ามาดูนี่
เกิดจากหนอนเหรอ
หนอนมากินรอบต้นแล้ว
อ่ะแผ่นกล้อง
หนอน หนอนมันจะกินรอบต้นแล้วครับ
คือเอาง่ายๆก็ต้นนี้ตายเหรอ
มันทำลายท่อท่อน้ำเลี้ยงทำให้ อาหารเลี้ยงส่วนของ ข้างบนไม่ดีนะครับทำให้ต้นเรือนเครียดเครียดแล้วมันจะออกดอกแบบนี้ เห็นไหมครับแต่มันไม่ดีเอาไว้ต้นจะโทรมเดี๋ยวผมต้องรูดทิ้ง
โอเค
ดอกทุเรียนรูดเลย
รุดเลย แล้วจะรักษายังไงต่อไปอะคะเนี่ย
เพราะว่า แต่งกิ่งช่วย
เดี๋ยวมารอลุ้นอี
แต่งกิ่งออกให้บาง
พี สองนะคะทุกคน <laughs> ว่าจะรอดไหมจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าหนอนเจาะต้นหมดแล้ว
ต้นใหญ่เสียดายมากนี่
รูดออกหมดเลยนะคะทุกคนนะ น้อง ไม่รู้รสมากนี่ค่ะ ดอกทุเรียน
ออกหัวต้นเนาะ ลำต้นก็ออก เนี่ยทุเรียนเพื่อเออเวลามันอยู่ในภาวะเครียดมันจะออกดอก
เหรอ แล้วก็ร่วงไหม
แล้วก็จะตายเหมือนออกสั่งเสียน่ะไหม
อ๋อฟิลสั่งเสียเหรอ
ทิ้งทวน
จริงเหรอ
ฟิวทิ้งทิ้งทวนเราต้อง
เพิ่งรู้นะเนี่ย
กำจัดมันออก
เพื่อไม่ให้มันตาย เพื่อรักษาชีวิตน้องไว้
แหม เวลาเราจะเอาดอกเราจะกักโศกหรือทำให้ทุเรียนมันเครียดคืองดน้ำ
เขาเรียกกักโศกเหรอ
แมนงดน้ำงด ทุกอย่างให้ทุเรียนมันเครียด มันจะได้ออกดอก นี่อันนี้ก็อยู่ในภาวะเครียดด้วยนี่ เหมือนคนเราเครียดมากๆมันจะเป็นสิว ใช่ๆกัน
ใช่เหรอ
แมนเห็นไหมนี่มันกับพุ่งออกมานี่